สวัสดีค่ะเช้านี้นะคะอยู่ที่สวนกุหลาบเดวิดค่ะวันนี้นะคะอยากจะมาตัดแต่งพุ่มไม้นิดหน่อยนะคะแล้วก็ตัดแต่งดอกกุหลาบที่โรยแล้วนะคะแล้วก็มีถอนวัชพืชนะคะเพราะตอนนี้เริ่มมาแล้วค่ะถ้าไม่รีบควบคุมนะคะก็กลัวจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะเขียวๆตรงนี้นะคะวัชพืชทั้งนั้นเลยค่ะก็ฝั่งนี้นะคะเราก็ปล่อยมาสักพักแล้วนะคะเพราะว่าเราอยากให้เขาโตพอที่จะถอนได้นะคะงั้นเดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะกาแฟพร้อมนะคะทิชชู่เช็ดเหงื่อก็พร้อมนะคะก็นี่ค่ะตอนนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาถอนสีเขียวฝั่งนี้นะคะแล้วก็ฝั่งนู้นมีนิดหน่อยนะคะเราก็จะดูว่าต้นไม้ต้นไหนที่แบบโอเคหรือไม่โอเคแล้วก็จะต้องย้ายอะไรเพิ่มไหมนะคะก็เนี่ยค่ะแล้วก็ทางเดินนะคะเราก็ไปเก็บหินที่หาเจอตามในบ้านนะคะเริ่มเอามาวางนิดหน่อยละแต่ยังไม่พอค่ะเดี๋ยวต้องไปเดินหาต่อเพราะว่า วันนั้นก็คือเริ่มเคลียร์วัชพืชนะคะแล้วก็จะเจอบ้างนะคะเดี๋ยวถ้าได้เคลียร์เพิ่มก็จะเจอค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มทำก่อนแล้วก็เดี๋ยวทำเสร็จพาดูนะคะ นี่ค่ะค่อยดูดีหน่อยนะคะเราเป็นคนทำงานละเอียดนะคะพยายามดึงรากวัชพืชให้เยอะที่สุดนะคะก็เดี๋ยวจะทำต่อไปจนเขียวๆนี่หมดไปค่ะ พอจะได้แล้วค่ะ ตรงริมนะคะ ก็เดี๋ยวเหลือฝั่งนี้นะคะ ที่เป็นแบบหญ้าเล็กๆ เดี๋ยวเราจะรีบถอนก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแดดจะมาแล้วค่ะ นี่ค่ะดินนะคะละเอียดเลยนะคะ ก็เราถอนเอารากออกเลยนะคะ วัชพืชค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นแองเจโลเนียนะคะ อัปเดตนิดหน่อยนะคะ เราย้ายมาจากสวนหน้าแปลงผักนะคะ ตอนนี้ก็ออกดอกแล้วนะคะ ก็มีอยู่3ต้นนะคะที่ย้ายมาจะมีต้นเนี้ยที่ใหญ่ และต้นนี้กลาง และต้นนี้เล็ก เดี๋ยวเราจะย้ายให้เขาห่างอีกนิดนึงนะคะ จะได้มีที่ให้เขา แล้วก็ต้นออสทีโอสเปอร์มัมนะคะ เริ่มจะไม่สวยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอามาตัดปักชำนะคะ ต้นนี้ค่ะ ต้นอาจจะไม่สวยแต่ดอกสีสวยมาก คือตอนนี้รู้แล้วว่าต้นนี้สีนี้ เดี๋ยวเราจะ เอาต้นนี้มาปักชำทั้งต้นเลย ให้ได้หลายๆต้นเราชอบ ดูสิคะสีเขาน่ารักมากหวาน หลังจากนี้ก็จะเป็นงานละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำส่วนที่เหลือนะคะ แล้วก็ด้านนี้ให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปพักดื่มน้ำแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะกลับมาพาเดินดูนะคะ พอแล้วค่ะ แดดมาพอดีตรงนี้ก็ทำ ค่อนข้างละเอียดนะคะ ใช้เวลานานค่ะ แต่ก็ดูเรียบร้อยขึ้นนะคะ แล้วก็เราถอนแบบวัชพืชให้รากออกมานะคะ ก็น่าจะขึ้นใหม่เนี่ยช้าลงนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะไปเอากาบมะพร้าวมาลงแล้วค่ะ เพราะว่ามันช่วยได้เยอะเลย เพราะว่า โซนที่เราลงกาบมะพร้าวอะค่ะ ขึ้นช้านะคะ ก็แบบขึ้นเล็กๆน้อยๆแบบมาถอนออกง่ายได้เรื่อยๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าต้นออสทีโอสเปิร์มัมต้นนี้นะคะ เป็นสีม่วง ชอบมาก เดี๋ยวเราจะเอาไปปักชำ จะได้แบบมีสีนี้เยอะๆค่ะ ต้นนี้ เพราะต้นเขาก็ไม่ได้สวยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดูสภาพต้น โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวไปปักชำแล้วก็เดี๋ยวก็พักแล้วค่ะ นี่ค่ะ เรามีกระถางเก่านะคะ เป็นกระถางปูนนะคะ แล้วก็ น่าจะล้มแล้วก็หักนะคะ เนี่ยค่ะ ย้ายมาด้วยจากบ้านเก่า ก็เราเอาปักลงไปในดินแล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้หน้าบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ ย้ายออกมาว่าจะเอามาใส่สวนนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะเอาต้นออสทีโอสเปิร์มัมมาปักชำใส่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราต่อสายยางเล็กนะคะ เพื่อที่จะเอามาให้เขารดน้ำนะคะ ก็ลอดลงไปตรงกระถางเนี่ยนะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ เราเอาหิน รองเพื่อให้เขาแบบว่า ยกขึ้นมานิดนึงนะคะ จะได้ไม่ทำให้สายเนี่ยนะคะ แบบว่าโดนทับนะคะ ก็คือดูเช็คง่ายๆนะคะ เราก็ต้องดึงตัวนี้นะคะ ก็คือถ้าตัวเนี้ย เนี่ยค่ะ ดึงได้นะคะ ถ้าตัวนี้เลื่อน ก็คือเขาไม่ทับนะคะ นี่ค่ะ เราดึงละ ดึงให้ดูว่าแบบโอเคนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีเศษหินนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้จากคราวก่อนที่เราใช้กระถางตัวนี้นะคะ คือเราใส่ดินลงไปเต็มเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยดินแน่นมากๆ แล้วก็ ทำให้น้ำลงช้านะคะ สุดท้ายต้นไม้ที่เราปลูกในเนี่ย เขาก็จมน้ำนะคะ แล้วก็เลยครั้งนี้เนี่ย ก็รู้แล้วว่าตัวเองทำอะไรผิดนะคะ ก็ครั้งนี้เดี๋ยวจะใส่หินลงไปเยอะๆก่อนนะคะ หินก็เป็นเศษหินที่แบบ มันแตกมาจากหินที่เราไปเก็บมาตามรอบบ้านนะคะ แล้วก็เอามาไว้ที่ตรงริมทางเดินนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะช่วยได้เยอะแล้ว เพราะว่า ดินคงไม่ได้แน่นมาก เดี๋ยวผสมดินใส่กระถางหน่อยนะคะ ก็ กระถางนี้นะคะ อยากจะให้ร่วนดีนะคะ ก็จะใส่ดินถุงนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวหมักนะคะ ก็มีอยู่แล้วนะคะ อยู่ใกล้มือ เลยเอาตรงนี้แหละ คือความจริงอาจจะใส่แต่ดินถุงก็ได้นะคะ เรากลัวเป็นแบบคราวที่แล้ว เพราะว่ารู้สึกว่ารูเขาจะแบบ รูระบายน้ำเขาเล็กอะค่ะ เพราะว่าถ้าหมดจากแบบออสทีโอสเปิร์มัมก็อาจจะเป็นต้นอื่นนะคะ ก็เลยผสมดินลงไปด้วยเลย จะได้แบบ รากจะได้เดินดีขึ้นหน่อย เพราะว่าถ้าผสมดินจริงๆไปเนี่ย เขาจะอุ้มน้ำได้ดีนะคะ ความจริงขุยมะพร้าวที่เราใช้อย่างเดียวก็อุ้มน้ำดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าแบบวันไหนลืมรดน้ำเนี่ยเขาจะแห้งเร็ว เพราะว่ารดน้ำได้ดี อุ้มน้ำได้ดีก็จริง แต่ว่าเขาก็ระบายน้ำได้ดีเหมือนกัน แล้วก็ลองผสมไปเรื่อยนะคะ แบบ หลายๆแบบ ลองหัดทำเองอะค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะตัดออกมาได้กี่ต้น สีสวยมากเลยค่ะสีม่วง ม่วงแบบอมชมพูนิดนึง แล้วก็ เกสรสีฟ้าฟ้ามีเหลืองด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็พอแล้วค่ะ <laughs> เหนื่อยแล้ว ก็เช้านี้นะคะ ก็ได้นิดหน่อยนะคะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำเลย แต่ไม่เป็นไร เพราะว่า ทำงานละเอียดต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ส่วนมากจะได้ฝั่งนี้นะคะ ก็จะมี เคลียร์ วัชพืชนะคะ แล้วก็ เราย้ายต้นไม้แล้วนะคะ เมื่อกี้ต้นแองเจโลเนียนะคะ ย้ายให้เขาแบบออกมาห่างอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ต้นที่ย้ายจะมีแค่ต้นนี้กับต้นนั้น ต้นนี้เก็บไว้เพราะว่าเขาโอเคนะคะ นี่ค่ะ สีชมพู ตอนนี้แดดจัดมาก แล้วก็ต้นนี้จะเป็นต้นเทียนหยดนะคะ สีม่วงเราย้ายมาจากสวนของแม่นะคะ นี่ค่ะ แดดมาแล้วค่ะ ก็ จะมีตรงนี้ที่สวยๆ ฟูๆเนี่ยนะคะ เป็นต้น Verbena Serenity นะคะ ก็ย้ายมาจากตะกร้าแขวนนะคะ ข้างบ้านค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ จะมี ดอกออกสีม่วงนะคะ แล้วก็สีชมพู เขาผสมมาในกระถางเลยค่ะ ตอนที่เราซื้อมานะคะ รู้สึกว่าจะซื้อมาประมาณปีหนึ่งได้ละ อ่ะแดดลับ น่าจะเห็นต้นไม้ชัดขึ้น มีต้นนี้อีกต้นหนึ่งออสทีโอสเปิร์มัมที่แบบล้มนะคะ แต่คือเราไม่ซีเรียสเลยตอนนี้เราแบบเอามาปักชำได้เยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวพอต้นใหม่ ติดนะคะ เราก็เอามาเปลี่ยนได้ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ ก็จะมีตัดเคลียร์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตัดแต่งพุ่มไม้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาที่เป่าลมมาเป่า พรุ่งนี้คงต้องมาทำต่อ หรือ ไม่รู้วันไหน ก็เลยเดี๋ยวรอทำทีเดียวเลย วันนี้มีชาริฟาอาสมาบานนะคะ สวยหอมด้วยค่ะ เมื่อกี้ตัดทิ้งไปเยอะเลยค่ะ ต้น โรสลินนะคะ ดอกฟอร์มเขาสวยนะคะ แต่ดอกนี้โดนกินไปละ แต่คือแบบสีก็หวานนะคะ ตอนนี้เรามีดอกตูมอีก แล้วก็จะมีไอริสนะคะไอริสที่เราย้ายมาจากสวนของแม่ก็แบบ เขา happy ตรงนี้มากเลยนะคะ ออกดอก สวยมากเลยค่ะ เราชอบแบบผสมหลาย ๆ อย่างในสวนเดียวนะคะ ก็คือความจริงตรงนี้คือสวนกุหลาบ แต่ว่ามันก็เป็นเสน่ห์นะคะ ถ้าเราจะผสมดอกไม้อื่น ๆ นะคะ แล้วก็ออสทีโอสเปิร์มัม สีม่วงต้นนี้นะคะ สรุปว่าได้ประมาณ 20 ต้นค่ะ ตัดเป็นกิ่งเล็ก ๆ ตัดอย่างนี้แล้วน่าสงสารมาก นี่คือสีตัวอย่างของเขาค่ะ คือเราชอบสีนี้เราก็เลยอยากตัดย่อยๆนะคะ จะได้ได้เยอะค่ะ เดี๋ยวจะได้เอาไปลงแปลงอื่นด้วย มองจากมุมนี้นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นหญ้าแดงเม็กซิกันนะคะ เดี๋ยวเขาจะสูงอยู่ ตรงนี้หญ้าน้ำพุค่ะ แล้วก็มีกุหลาบ มีแต่กิ่ง <laughs> ส่วนมากก็ กำลังเริ่มปรับตัวนะคะ ฝั่งนี้มีเวอร์บีน่าค่ะ เวอร์บีน่าที่เราเอามาลงคราวที่แล้ว ต้นแบบง่อยๆ ตอนนี้เขาแตกขึ้นมาแล้วนะคะ เพิ่งแตกขึ้นมาพอดูได้ต้นหนึ่งอยู่ค่ะ ที่เหลือยังไม่ตายนะคะ แต่ว่าให้เวลาเขานิดนึง นี่ค่ะ น่ารักมาก ส่วนนี้นะคะทุกอย่างจะโน้มไปทางโน้นหมดเลยเพราะว่ามีแดดค่ะ ฝั่งนี้ รกมากค่ะ บอนอีเหนา <laughs> สวยมากเทียบกับมือเรานะคะ ความใหญ่ของเขาค่ะ สวยมากๆ เอาลงดิน แล้วก็ตรงนี้ออสทีโอสเปิร์มัมที่เรา มาปักชำไว้วันก่อนนะคะ ก็เป็นทุกต้นนะคะ ไม่มีต้นไหนตาย แต่ก็ <laughs> หญ้านี่ค่ะ หญ้านี่เดี๋ยวมาถอน ก็อย่างที่ถอนไปให้ดูนะคะ เวลาถอนเราถอนละเอียดนะคะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึง ต้นนี้เสียดายตายไปละแมรี่ เดี๋ยวค่อยหามาใหม่ แล้วก็มีผีเสื้อที่ลงไว้นะคะ ก็ลงไป5เนาะที่ย้ายมา รู้สึกว่าจะดูดีอยู่3ค่ะ จะมีสีชมพู แล้วก็ สีนี้เขาเรียกว่าสีอะไรเอ่ย สีชมพูอ่อนขาวเงี้ยเหรอคะ แล้วก็มีสีชมพูแบบนี้ค่ะ สองต้นนี้ไม่แน่ใจจะรอดไหม แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าต้นนี้ไม่น่ารอดอะ ไม่รู้มีอะไรกินข้างใต้หรือเปล่า เพราะว่าเวลาเราขุดมานะคะ เจอแมลงเยอะเหมือนกันค่ะ ต้นนี้ สกาโบล่าหรือพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะ เราย้ายมาจากกระถางข้างถนนค่ะ ก็ ต้องรอเวลาอีกนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเขาน่าจะกลับมาฟูนะคะ ตรงนี้แองเจโลเนียสีม่วงค่ะ ค่อยๆโตไปนะคะ ต้นนี้เราชอบแองเจโลเนียปลูกทุกที่เลยค่ะ แล้วก็กุหลาบสีเหลือง เมื่อกี้ตัดดอกไม่สวย นี่ก็โดนกินค่ะเนี่ยค่ะ โดนหนอนกัด แต่เราไม่ซีเรียส เพราะว่าเราอยากให้ผึ้งมาตอมดอกไม้ เราไม่อยากจะพ่นยาอะไร ต้นนี้อิฟฟี่ค่ะ ก็สภาพตามดินฟ้าอากาศนะคะ ต้นนี้ก็ยังไม่บานค่ะ กำลังจะบาน แต่ก็โดนกินไปละ ต้นนี้ก็โดนกิน <laughs> ต้นไหนไม่โดนกินคือแบบเก่งมาก ต้นนี้ก็ยังไม่ทันได้เกิดเลยค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้จะมีฮาโลคาค่ะ ต้นนี้สวย หอมแรงมากๆค่ะ ต้นนี้ แต่ว่าหนามคือแบบ เนี่ยค่ะ หนามแบบ เยอะมาก แต่ว่าดอกเขาสวย สีก็เด่นค่ะ ดกมากๆเลยค่ะพันธุ์นี้ ต้นนี้เป็นต้น ต้อยติ่ง เราก็ถอนมาจากสวนกุหลาบนะคะ สรุปว่า <laughs> ออกมาเป็นสีขาว ข้างล่างเป็นสีขาว และข้างบนเป็นสีชมพู <laughs> ตรงนี้เป็นซาเวียฮัมมิงเบิร์ดคอรัลนิมนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นฟ้าประดิษฐ์ค่ะ ตรงนี้ลาเวนเดอร์อะไรก็ไม่รู้ ซื้อมาไม่ได้ถามชื่อคนขาย เขาก็แค่บอกลาเวนเดอร์ <laughs> แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวคงจะหาอะไรมาปลูกนะคะ อาจจะย้ายต้นไม้เรื่อยๆค่ะ อ๋อ เมื่อกี้มีต้น นีออนค่ะ เราถอนออกมาละ เดี๋ยวจะเอาไปลงหน้าบ้าน ค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ก็เช้านี้นะคะได้ทำงานในสวนเดวิดค่ะ ก็ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะทำทำหยุดหยุดนะคะ พักดื่มกาแฟบ้าง พักดื่มน้ำพักนั่งกินขนมพักเล่นโทรศัพท์บ้างนะคะ ก็ค่อยๆทำไปนะคะ เช้านี้วันนี้ว่างนะคะก็สำหรับใครที่ติดตามมาตั้งแต่แรกนะคะจำได้ไหมคะว่าตรงนี้ยังเป็นป่าอยู่นะคะ ตอนนี้ก็มีดอกไม้มี progress มีแบบมีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะมาทำสวนต่อแล้วก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ถ้าดอกไม้แบบที่ปักชำเริ่มติดหรือว่าดอกไม้อื่นเริ่มบานนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ